3 2 1 โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP แล้วใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็
และใครที่หาเว็บเติมเกมให้เทพต้องขั้นเทพเลยเติมถูกเข้าไวไม่เกิน 1 นาทีส่งของขวัญก็ได้ตอนนี้มีโค้ดเรดบูด้วย เติมได้แทบทุกเกมมีทั้งส่วนลดและโบนัสเติมให้เป็นเทพต้องขั้นเทพลิงก์ในคำอธิบายหรือพิมพ์หาใน Google ได้เลย
เดี๋ยวเรามาอัปเดตกิจกรรมกันนะครับผมเนื่องจากตอนแรกเนี่ยที่เรารีวิวของไปนะครับผมก่อนที่จะมีการอัปเดต patch มหาเวทผนึกมารเข้ามาเนี่ยมันมีบางอย่างนะครับผมที่ว่าเรารีวิวกันไปแล้วแต่ว่ามันยังไม่มาด้วยนะครับผมซึ่งมันจะมาเป็นอีเวนต์รอมฎอนนั่นเองนะครับผมซึ่งอีเวนต์รอมฎอนเนี่ยเซิร์ฟไทยปกติแล้วเนี่ยมาช้ากว่าเซิร์ฟอื่นนะครับผมแต่ว่า รอบนี้เนี่ยอาจจะมาไวหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันมีแบบพวก ระบบต่างๆของไอเทมในเกมต่างๆที่มันเกี่ยวกับ gameplay ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างสำหรับรอมฎอน 2026 นั่นเองนะครับผมนี่เป็นคลิปของ Free Fire เลยนะครับผมก็จะมีเรือทองย้อมสีนะครับผมนี่มาแน่นอนนะครับผมมีตัวชุดนะครับผมตัวนี้ก็น่าจะเป็นชุดฟรีด้วยนะครับผมมีการขุดสมบัตินะครับผมนี่ขุดสมบัติแบบนี้เลยนะครับผมก็จะสามารถลงไปข้างใต้ได้แบบนี้เลยนะครับผมเมื่อลงแล้วก็จะมีรางวัลแบบนี้นะครับผมจะมีโทรกอนมีวงแหวนแล้วก็มีแท่นนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีท่าตัวนี้ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นของที่แบบว่าอยู่ใน patch นี้เลยนะครับผมนี่เป็นวงแหวนนะครับผมซึ่งเป็นแท่นในการเรียกเพื่อนที่เราเคยดูกันไปในคลิป ในก่อนหน้านี้ที่มีเซิร์ฟทดลองนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีโทก้อน4นัดนะครับผมอันนี้คือโทก้อน4นัดนะครับผมเนี่ยอันเนี้ยดูนะมันคือแบบดูนะนี่เลยนะครับผมโทก้อนนะครับผม reload มา 12 นัดเอาแป๊บเดียวนะครับผมเหลือ 8 นัดเลยนะครับผมก็คือเป็นโทก้อนลั่นละ 4 นัดเป็นชุดละ 4 นัดนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีตัวโคด้านะครับผมโคด้าที่สามารถอัพ skill ได้นะครับผมตัวนี้ก็จะมาในเฉพาะ 4v4 นั่นเองนะครับผมที่เราเคยคุยกันไว้เนาะมีท่า Booyah ใหม่นะครับผมเจ้าตัวโคด้าเนี่ยมันจะมีอยู่2 skill ด้วยกันนะครับผมอย่างที่เราเคยพูดกันไปเนาะจะมีเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผมอันติด mark นะครับผมฝั่งซ้ายจะเป็นติด mark โมโคนะครับผมเวลาเรากดโคด้าไปจะมี mark ขึ้นแบบว่าทุกใกล้ๆกันนะครับผมถ้าศัตรูอยู่ใกล้ๆกันมันก็จะขึ้น mark หมดเลยนะครับผมแล้วก็ DMG Boost นะครับผมทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของdamage นะครับ damage พิเศษหรือว่า damage พิษนั่นเองนะครับผมอันนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะครับผมสำหรับของที่แบบว่าอยู่ในเซิร์ฟทดลองรอบที่แล้วนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ CC เนี่ยก็มีโทก้อน 4 นัดเช่นเดียวกันนะครับผมมีโทก้อนชุดละ 4 นัดเช่นเดียวกันเป็นกิจกรรม Lost Treasure นะครับผมหรือว่ารอมฎอนนั่นเองนะครับผมเป็นการแบบว่าขุดสมบัตินั่นเองเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับผมก็เป็นอีเวนต์ gameplay ภายในเกมนะครับผมแล้วก็มีของต่างๆด้วยอย่างที่บอกไปนะครับผมนี่อีเวนต์แบบว่าขุดสมบัติอะไรแบบนี้นะครับผมมีชุดถึง 3 ชุดเลยนะครับผมอันนี้เป็นแบบว่าชุดหลักๆนะครับผมจริงๆมันมีชุดย่อยอีกด้วยนะครับผมชุดหลักที่อยู่ในคลิปเป็นชุดกิจกรรมก็จะมีอยู่ 3 ชุดด้วยกันนะครับผมชุดนี้เป็นชุดนักสำรวจก็น่าจะฟรีด้วยเดี๋ยวเรามาดูตัวเต็มของชุดกันด้วยนะครับผมโอเคเอ้ยอันนี้เหมือนว่า rank ใหญ่ก็จะมีเหมือนกันนะที่เป็นแบบว่าโคด้าอัพนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเห็นอยู่นะครับผมนี่โทก้อนชุดละ 4 นัดนะครับผมบอกเลยถ้ามานี่คือแบบมันแน่นอนนะครับผมสำหรับเซิร์ฟไทยนั่นเองเนาะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ของภายในกิจกรรมเซตนี้นะครับผมก็จะมีเป็นตัวชุดตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็ต้องมารอดูกันว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะมาพร้อมกับเซิร์ฟอื่นหรือเปล่านะครับผมสำหรับหลังจากที่หมด collab มหาเวทผนึกมารไปแล้วนั่นเองนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผมนี่อย่างเฟี้ยวนะครับผมของผู้หญิงนะ ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็น ในส่วนของเจ้าตัวท่าแล้วก็ชุดนะครับผมจริงๆชุดนี้ผมว่าก็น่าจะเกี่ยวด้วยนะครับผมสังเกตจากทางด้านหลังมันเกี่ยวกับสมบัติทะเลทรายเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับเซตโจ๊กเกอร์ย้อมสีตัวนี้นั่นเองนะครับผมว่าก็น่าจะมาพร้อมๆกันกับอีเวนต์นั้นนั่นแหละนะครับผมอีเวนต์เจ้าตัวขุดสมบัตินะครับผมแล้วก็มีชุดนี้นะครับผมเป็นชุดที่ใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงนะครับผมเป็นชุดที่อยู่ในคลิปเมื่อกี้เลยนะครับผมนะแล้วก็ จะมีเป็นตัวไหนอีกนะครับผมจะมีเป็นตัวนี้นะครับผมก็น่าจะเกี่ยวกันด้วยนะครับผมสำหรับ Skywing ตำนานทับทิมตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี่ Sky Drive เอ้ย Skywing นะครับผมเรียกว่า Sky Drive หรือ Skywing ดีนะครับผมก็คือมันสามารถเปลี่ยนตัวเนี้ยได้ 3 อย่างนะครับผมเป็นบัลลังก์นะครับผมเป็นแผนที่แล้วก็เป็นคัมภีร์แบบนี้เลยนะครับผมอันนี้เป็นท่าจบ Booyah ที่เราเห็นกันในคลิปเลยนะครับผมก็จะมีท่าคิวแบบนี้นะครับผมมีท่า Booyah แบบนี้เลยนะครับผมตามในคลิปเลยนะครับผมแล้วก็มีเรือทองย้อมสีนะครับ Crimson Voyage ตัวนี้นั่นเองแล้วก็มีท่าตัวนี้นะครับผมนี่ท่าแบบรวยแล้วรวยอีกนะครับผมที่เราเห็นเมื่อกี้เลยเนาะแล้วก็ ถ้าจบตัวนี้ก็น่าจะเกี่ยวเช่นเดียวกันทรายกลืนล่างนะครับผมน่าจะเป็นธีมเดียวกันเนาะแล้วก็อันนี้ก็เห็นในคลิปเหมือนกันนะครับผมเป็นท่าแบบว่าท่าทีมนั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อื่นๆนะครับผมสำหรับโทก้อนก็น่าจะมาพร้อมๆกันด้วยนะอันนี้ผมคิดว่านะเพราะว่าตัวโทก้อนเนี่ยมันเป็นเซตเดียวกับสกายวิงนะครับผมก็ต้องมารอดูกันว่ามันจะมาเป็นเซตเกี่ยวกับสมบัติหรือเปล่านะครับผมสำหรับเจ้าตัวโทก้อนใหม่ตัวนี้เป็น damage 2 รี1นะครับผมเปลี่ยนได้2สีด้วยนั่นเองนะครับผมนะมีอะไรอีกไหมนะ น่าจะไม่มีแล้วนะครับผมสำหรับของที่เป็นเกี่ยวกับ อันนี้นะครับผมนี่อันนี้เลยนะครับผมเป็นธีมที่เกี่ยวกับรอมฎอนนะครับผมที่หลุดมาว่าเป็นรอมฎอน 2026 นะครับผมเป็นธีมแบบว่าผุดสมบัตินะครับผมก็ต้องมารอดูกันว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยหลังจากจบมหาเวทผนึกมารแล้วจะเอาเข้ามาเลยหรือเปล่า หรือว่ารอนะครับผมที่เด็ดๆก็มีแท่นเรียกเพื่อนนะครับผมสามารถวาร์ปมาหาเพื่อนจากระยะไกลได้เลยนะครับผมแบบเมื่อกี้เลยอยู่เขื่อนแล้วก็วาร์ปมาจากโรงสีได้เลยคือวาร์ปได้ไกลมากๆนะครับผมเหมือนกับตัว เซนเนียลนะครับผมใน RoV เลยนั่นเองเนาะแล้วก็จะมีเป็นอะไรอะโทก้อนนะครับผมโทก้อนชุดละ4แล้วก็มี skill โคด้าที่สามารถอัพได้นั่นเองนะครับผมที่ว่าเด็ดๆในคลิปเมื่อกี้ที่เราได้ดูกันไปนั่นเองประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับของที่จะเข้ามานะครับผมสำหรับมหาเวทผนึกมารเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะของแบบว่าใกล้ครบกันแล้วนะครับผมใครที่ทำภารกิจไปนั่นเองนะครับผมก็จะมีอิตาโดริยูจินะครับผมมีเป็นพวกการ์ดอะไรแบบนี้นั่นเองเนาะนะครับผมแล้วก็ของในการร่วมมือนะครับผมก็จะเหลืออะไรบ้างเหลือโนบาระคุกิซาคินะครับผมเหลือเป็นตัวท่านะครับผมท่าตัวนี้ แล้วก็มีท่าเปิดตัวนะครับผมท่าเปิดตัวอารามสงซ่อนมารกลางอาณาเขตของสุคุนะนะครับผมก็จะมาในวันที่ 28 นะครับผมอย่างที่เราได้บอกไปเนาะมาวันที่ 28 เป็นตู้ 8 ทีเหมาก็น่าจะ 1922 นะครับผมนะประมาณนี้เลยแล้วก็ของอื่นๆนะครับผมก็จะเป็นของฟรีซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็ของโนบาระนะครับผมก็จะมาในวันที่ 30 เป็นร้านมืดนั่นเองนะครับผมร้านมืดลด 90 นะครับผมตัวนี้ก็มาเป็นตัวชุดนะครับผมมีเป็นตัวท่านะครับผมแล้วก็พวกหุ่นฟางอะไรแบบนี้ก็มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็สะสมให้ครบนะครับผมเพราะมันจะได้เท่ๆนั่นเองไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมนี่โนบาระก็เป็นร้านมืดนั่นเองนะครับผมลด 90 นั่นเองนะในวันที่ 30 นะครับผมมาพร้อมกันเลยทุกเซิร์ฟนะครับผมนะแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของเจ้าตัวขั้นกันบ้างนะครับผมเจ้าตัวขั้นก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่ตัวขั้นซีซั่นหน้าของเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับผมนี่เป็นธีมแบบว่า ราศีหน่อยนะเวลาใส่ชุดแยกก็จะเป็นแบบนี้เลยของผู้หญิงเลเวล1มีบอร์ดนะครับผมมีบอร์ดเป็นแบบนี้เลยบอร์ดสายฟรีนะครับผมมีเป็นแบนเนอร์นะครับผมมีเป็นตัวรถกบสำหรับสายเติมนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีเป็นเจ้าตัวกล่องดวงใจนะครับผมก็จะเป็นสัญลักษณ์ปลาคู่แบบนี้เลยนะครับผมเหมือนกับราศีมีนอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็นตัวบอร์ดของสายเติมนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ12เป็นเลขเหมือนนาฬิกาประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็โปรไฟล์สายฟรีนะครับผมปลาคู่แล้วก็มี AUG นะครับผมระยะ2 แม็ก1ลบเคลื่อนที่นะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยมีไม้เบสบอลนะครับผมมีรองเท้าสายฟรีนะครับผมสีฟ้าสวยๆแบบนี้เลยนะแล้วก็มีกระเป๋าสายเติมนะครับผมนี่เป็นปลาคู่แบบนี้เลยนะครับผมขอค่อนข้างที่จะแบบว่าคล้ายๆกันเลยนะครับผมเป็นเนตย้อมสีหน้านี้สำหรับสายฟรีนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็สายเติมนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวไอซ์วอลนะครับผมไอซ์วอลหนังสือนั่นเองนะครับผมหนังสือแบบว่า12ราศี นะครับผมเป็นราศีมีนแล้วก็ชุดผู้ชายผมมองว่าเท่มากๆนะครับผมตัวเสื้อมันเป็นแบบเสื้อรัดกล้ามนะครับผมแล้วก็กางเกงเนี่ยเป็นแบบว่าดูดุดันดูเหมือนแบบเท่ๆเลยนะครับผมสำหรับเซตนี้นั่นเองก็รอจัดกันได้เลยนะครับผมในเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมสำหรับ Booyah Pass นั่นเองแล้วก็ Booyah Pass ซีซั่นนี้เนี่ยผมไม่อยากให้พลาดนะครับผมเพราะว่า มันมีตัวหมวกตัวนี้ที่น่าสนใจด้วยนะครับผมก็ใครยังไม่เติมก็ไปเติมแล้วกันนะครับผมส่วนใครที่จะเติมหาร้านเติมก็ขั้นเทพเลยนะครับผมไปเติมกันได้ลิงก์อยู่ในคำอธิบายนะครับผมหรือว่าพิมพ์หาใน Google ว่าขั้นเทพเติมเกมภาษาไทยเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ใครที่เติมเครดิตไม่เข้านะครับผมหรือว่าเติมไม่เข้าเกิน10นาทีนะครับผมก็ทักไปที่เพจในเฟซได้เลยนะครับผมเพจขั้นเทพผู้ตาม 300,000 เว็บเปิดมา9ปีไม่มีบิดแน่นอน 100% นะครับผมใครจะเติมเอาสุคุนะวันที่28นะครับผมเอาโนบาระวันที่30หรือว่ารอ Booyah Pass หรือว่าจัดกิจกรรมที่มีอยู่แล้วก็ขั้นเทพเลยนะครับผมนี่อยู่ในคำอธิบายนั่นเองเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันในส่วนคลิปนี้นะครับผมใครชอบก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกำลังใจให้ Mark AP ด้วยแล้วก็ตัวหมัดเนี่ยผมลืมบอกนะผมโดนไปน่าจะ13กว่าๆนะครับผม 1,300 กว่าๆน่าจะได้แล้วผมดวงดีนะอันนี้ผมบอกเลยนะโอเคก็ไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครูมั่ว